เว้ยเด้นางสั่งมางามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมน้อง
เอาเพื่อนๆนะมาลุ้นตัวนี้กันนะครับนะ
อย่ากอด
เพิ่งลงไปแล้วผมก็เพิ่งวิ่งมาถึงนะท่านโชคชัยเขาลงเบ็ดปุ๊บเนี่ย ห้าห้านาทีนะดูนะ เป็นไงเป็นไง ใหญ่เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆนะผมต่อไมค์แป๊บหนึ่งนะ ไมค์อยู่ไหนทีนี้ เสียงลมเข้าเดี๋ยว หลุดไปแล้วเหรอ ไม่แน่เหรอเอาเดี๋ยวต่อไมค์ต่อไมค์ก่อน ต่อไมค์ก่อนนะเพื่อนๆได้ยินชัดๆนะแป๊บหนึ่งนะ ลมแรงมากเพื่อนๆ เป็นไงเป็นไง อยู่ไหม หลุดไปแล้ว โอเค โอ้ได้ลุ้นเมื่อกี้นะเสียดายนิดเดียว แหมท่านโชคชัยบอกหลุดไปแล้วครับ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะโอ้ยังไม่เซ็ตกล้องเลยนะอ่าเดี๋ยวเซ็ตกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะจะได้พร้อมๆหน่อย เกือบพลาดช็อตสำคัญไปแล้วเมื่อกี้วิ่งมาไม่ทันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆนะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ฝั่งระบายน้ำออกทะเลนะครับนะนี่บรรยากาศข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนะ ก็วันนี้นะครับมีความตั้งใจนะครับมาตามหาปลาดุกทะเลนะครับ เราต้องหาตัวให้เจอนะเพื่อนๆนะ <laughs> อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะเพราะว่า หาตัวยากมากครับปลาดุกทะเลนะแต่ว่า ปลาอะไรเข้าก็เอาตอนนี้ <laughs> ปลาดุกน้ำจืดก็เอานะ หรือว่าปลาทะเลนะที่กินกุ้งนี่ก็เอาหมดนะปลากดปลาจวดปลากระบอกอะไรพวกนี้นะถ้าเขาเข้านี่ก็เอาหมดนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับแล้วก็ไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีผลงานนะครับมาฝากเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมนะ ไปครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะเพื่อนๆนะก็ มีฝนลงมานะครับ สู้หนึ่งนะครับช่วงแรกนะครับก็ตอนก่อนเปิดกล้องนะเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะตอนที่ช่วงคิดว่าน่าจะเป็นปลาดุกทะเลนะเพราะว่าท่านตกชัยเขาบอกว่าดึงอยู่สามทีแล้วก็ดึงแรงมากนะเขาสู้จนสุดท้ายก็คือ วัดจนหลุดนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ ท้องฟ้าเนี่ยก็น่าจะแจ่มใสแล้วนะไม่มีเมฆฝนนะครับมีแต่ลมนะครับก็โชคดีนะครับที่มีลมนะครับแล้วก็ลมค่อนข้างค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับดูจาก คลื่นทะเลน้ำทะเลนั้นเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นระดับน้ำทะเลที่กำลังขึ้นมาสูงสุดนะครับนะตอนนี้เวลาประมาณสักเอ่อประมาณสักสี่ทุ่มนะครับผมนะวันนี้ก็ขึ้นเกือบสี่เมตรนะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยน้ำสูงมากนะบางทีเนี่ยเพื่อนๆมองออกไปเนี่ยตอนที่ผมกำลัง ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะครับอาจจะเห็นปลากระโดดอยู่บ้างนะแหมอยากจะเอาแหมาหว่านสักรอบสองรอบเหลือเกินเลยนะครับนะ อ่าเป็นไงท่านโชคชัย เหยื่อหมดนะ ก็ เช็คเหยื่ออยู่เรื่อยๆนะเพื่อนนะมันมีแบบดึงแบบ เบาๆอะครับอารมณ์เหมือนปลาเล็กตอดปลาเล็กเข้ากินเหยื่อนะครับนะ ก็เลยต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะก็ ยังมีความหวังนะว่า จะโชคดีนะวันนี้นะ <laughs> เพราะเปิดคลิปมาเนี่ยก่อนเปิดคลิปเนี่ยคือเราเจอไปแล้วรอบหนึ่งนะเราก็ไม่รู้เป็นปลาอะไรแต่น่าจะมีไซส์นะครับผมนะ
ตัวใหญ่มากมันห้าโลได้เลย
ปลาตัวใหญ่มากประมาณห้าโลเลยโอ้โหเนี่ยต้องถามคนวัดนะ นะเขาบอกว่าไซส์ประมาณสักห้าโลได้นะครับนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับนะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนะนี่ท่านโชคชัยได้ปลาอะไรมาเนี่ย
ก่อนครับผม
ผม ผมถ่ายไม่ทัน <laughs> วัดขึ้นมาแล้วนะเพราะมันกินเบามากนะ
กินบอกมาตัวตัวเล็กครับไม่ใช่ตัวใหญ่ครับผม
เออ เป็นไงปลากดนะ
ปรากฏครับผม
โอ้แจ๋วแจ๋วนะ
ไงสุดยอดไหมครับ
ยังมีแต้มนะวันนี้นะยังยังถือว่าไม่แห้วนะหลังจากที่พลาดจากปลาดุกทะเลตัวใหญ่ไปใช่ไหม
ยังมีแต่ ครับผม
เออโห
เรียกว่ามาเจอปรากฏนะ
รอเลยนะอ่ะปลากดก็ยังมีตัวให้เพื่อนๆมาตามหากันนะ
โอเคยังไงมาลุ้นกันต่อนะครับ
มาเลยนะใครอยากมา
ยังไงมาลุ้นปลาดุกใหญ่ต่อนะครับผมลุ้นกันเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์โชคชัยก็ลองเช็คคันนี้หน่อยนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้มีปลาดึงนะแต่ว่ามันดึงเบาๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับเพื่อนๆนะ น่าจะมากินกุ้งนะครับ
ดูนะครับ
ปลากดอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
ไม่รู้นะครับรู้ปลาอะไรแล้ว
ถ้าเพื่อนมองไปในทะเลนะจะเห็นปลากระโดดเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม ดูดีๆนะครับมันจะขาวๆขาวๆสะท้อนแสงนะครับ
ดูครับ
เป็นไง
ดูครับ
โอ้โหลองจริงเลยสุดยอดเลยปลาอะไรบอกเพื่อนหน่อยเร็ว
ก่อนครับผม
ปลากดนะเป็นปลากดนะครับนะ
ดูนะครับ
โอเคนี่ แม่นะ
ยังไงครับ
เพื่อนๆถ้าอยากจะมาตามหาปลากดนะ ตรงนี้มีให้นะครับ <laughs> แจ๋วเลยโอ้ระวังเงี้ยงนะระวังเงี้ยง
ระวังตัวไม่ใหญ่ครับผม ยอดไหมครับ
โอ้หล่อมากหล่อมาก
ปลากดครับผม
มาหาปลาดุกแต่เจอปลากดนะ
มาปลาดุกได้ปลากดครับผม
<laughs> เออ
วันนั้นก็ตกปลาดุกทะเลได้ปลาดุกน้ำจืด
เออนะ
วันนี้ก็มาหาปลาดุกได้ปลากดครับผม
เออท่านชัยบอกว่าวันนั้นมาตามหาปลาดุกทะเลนะแต่ว่าได้ปลาดุกคลองส่งน้ำ <laughs> วันนี้ก็มาหาปลาดุกทะเลเหมือนกันนะครับแต่ว่า ได้เป็นปลากด <laughs> นะเข้ามาสองแต้มแล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูท่านโชคชัยเติมเหยื่อเลยแล้วกันนะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นกุ้งขาวนะครับนะ
กำลังใจหน่อย
เดี๋ยวดูเลยนะครับว่าเกี่ยวยังไงเติมยังไงนะครับ
นี่ครับผม อันนี้เป็นกุ้งเก่านะ กุ้งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ว่าเสียดายยังตก
ก็เกี่ยวเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนนะ
นี่ครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับไงมาลุ้นกันหน่อยนะครับผม
จริงๆ จริงๆมีเกี่ยวหลายวิธีนะก็ลองสลับปรับเปลี่ยนไปมาดูนะครับถ้าปลาเข้าก็เกี่ยวเหมือนเดิมครับถ้าไม่เข้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ฝนทำท่าจะหยุดแล้วนะเมื่อกี้ตกมาแบบสู้หนึ่งนะเบาๆนะ พอได้ยืนกลางร่มนะเพื่อนๆนะตอนนี้หยุดแล้วก็โอ้ขอให้หยุดเถอะ <laughs> วันนี้จะได้แบบว่าลุยกันยาวๆท่านโชคชัยนะ
ครับผมให้เพื่อนๆมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ผมก็จะขยับมากไม่ได้เพื่อนนะเพราะว่าโฟกัสมันจะหลุดง่ายครับตอนกลางคืนนะครับนะ ต้องต้องส่องไฟไปด้วยนะครับหันกล้องไปด้วยนะครับให้มันพร้อมๆกันนะครับ ถ้าปิดจังหวะนี้ก็คือเบลอเลยนะครับ <laughs> ท่านโชคชัยก็ว่ามันมีปลา ดึงอยู่ตลอดนะครับนะ
อยู่นะ
เดี๋ยวลองเช็คดูนะเพื่อนนะอยู่ไหมอยู่ไหม น่าจะอยู่เหรอ อ้าวได้ลุ้นนะเพื่อนนะ ปลาอะไรทีนี้รอบนี้เนี่ย
เบาเลย
น่าจะอยู่นะท่านโชคชัยก็ว่างั้นนะลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับนะ ปลากดก็ได้มา ปลากดมาปลอบใจหน่อย เอานี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ไปพันกับคันนู้นนะเพื่อนๆนะ นี่นะมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมตามไปใกล้ๆนิดนึง โอ้ไซส์สวยนะเนี่ยไซส์สวยนะ อ่า โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ้วนตับเลยตัวนี้
ไงครับอยู่ครับ
ยังไงปลากดนะเป็นปลากดนะเพื่อนนะ
ยอดครับผม
โอ้โหแจ๋วเลยหล่อเลย
เชื่อไหมครับ
เป็นไงกินเบาไหม
ก็เบาอยู่นะเวลามันตึ๊บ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 นะ
กิน กินเบาว่าตัวมันเล็กนะ อืม
ตัวมันเล็ก
ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากไซส์นี้นะ
อันนี้ก็ไม่เล็กนะ ตัวมันสามขีดได้อยู่นะไม่เล็กนะ
เออคือไซส์นี้สำหรับปลากดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคครับผม
คือเบ็ดเราแข็งก็บอกงี้คันเราแข็งเอ็นเอ็นเราใหญ่
ใช่คันเราคันเรามันแข็งคันเรา
เราตั้งใจมาเล่นในปลาดุกทะเลนะเพื่อนนะ
ปลาใหญ่
นะโอเคครับ
ไงครับ
เดี๋ยวดูท่านโชคชัยก็ปลดปลากดนิดนึงนะระวังหน่อยนะ ไม่ได้เอ่อ ระวังเงี้ยงมันตำนะไม่ได้หักเกี้ยงก่อนนะ นี่ใช้เบ็ดเบอร์สิบห้านะเพื่อนนะดู นะ สิบห้าก็เอานะตัวเล็กแค่นี้นะดูนะครับนะ
ครับ
นี่
ยอดไหมครับ
เอาละครับเพื่อนๆนะก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะเข้ามาที่หมายนี่ก็ประมาณเกือบ ประมาณสามทุ่มสามทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับนะก็เลยคิดว่า แยกย้ายดีกว่านะครับนะเพราะว่าเนื่องจากว่าค่อนข้างเงียบนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เจอปลาดุกทะเลเลยนะครับนะจะมีแต่แค่ปลากดเข้านะครับแล้วก็เข้าแบบว่ากินห่างมากนะครับนะแล้วก็ปลาเล็กๆตัวเล็กเนี่ยก็มาต่อเหยื่อเรื่อยๆนะครับลองเช็คดูนี่เหยื่อก็หายเรื่อยๆนะครับผมนะก็เลยคิดว่าน่าจะ ไว้โอกาสหน้านะแล้วค่อยมาตามหาผลงานกันใหม่นะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะไปดูผลงานปลารวมกันสักนิดนึงนะครับ สำหรับผลงานปลารวมวันนี้นะเพื่อนนะก็น่ารักน่ารักหน่อยนะครับนะก็เป็นปลากดนะครับอ่าสามแต้มนะครับนะมาตามหาปลาดุกทะเลนะฮะแล้วก็ได้เป็นปลากดแทนนะครับผมนะ ก็น่าจะเป็นกดเหลืองกับกดขาวนะเพราะว่าปลากดนี่เขามีหลายสายพันธุ์มากนะเพื่อนๆนะ นะครับนะ ก็เป็นรางวัลปลอบใจแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะก็สำหรับผลงานปลารวมวันนี้นะก็พอได้นิดหน่อยนะน่ารักน่ารักนะครับนะก็ยังถือว่าไม่แห้ว <laughs> นะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมันจนจบนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้สุดปังด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ